สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม ปี 2024 ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 18 จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์ในเช้านี้หนุนใจให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี เพราะเป็นสิ่งที่พระเจ้าชอบนะคะสำหรับคนที่เชื่อในพระเยซู เรียนรู้จากชีวิตของอาจารย์เปาโลที่เป็นผู้ติดตามพระเยซูคริสต์แม้ในวันที่สบายและในวันที่ลำบากอาจารย์เปาโลก็ยินดีที่จะติดตามพระองค์ยินดีที่จะประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้กับคนอื่นและก็ให้ได้รับความรอดจากองค์พระเยซูคริสต์นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลยินดีที่จะประกาศ และในขณะที่อาจารย์เปาโลประกาศข่าวประเสริฐอยู่ก็ถูกจับ และก็ถูกกักขังในคุก และก็อาจารย์เปาโลก็ยินดีที่จะนมัสการพระเจ้าและประกาศข่าวประเสริฐนะคะอาจารย์เปาโลยึดมั่นในองค์พระเยซูคริสต์เพราะอาจารย์เปาโลรักและก็อาจารย์เปาโลรู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้สามารถนำเราให้พ้นจากความผิดบาปได้ เพราะพระเยซูได้มาบังเกิด และที่บนไม้กางเขนพระเยซูถูกตรึง พระเยซูตายและวันที่3พระองค์ก็ฟื้นขึ้นมา เป็นพระเจ้าที่สามารถให้ชีวิตเราได้ เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงยินดีที่จะพูดเรื่องของพระเจ้าให้กับผู้คน และมาถึงชีวิตของพวกเราด้วยเหมือนกันนะคะ เรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี แม้เราเผชิญสิ่งที่ดีเราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ และในขณะที่เราเผชิญความทุกข์ยาก เราก็หาข้อดีในจุดนั้นว่าพระเจ้าอยากให้เราเจอ และพระเจ้าให้เราผ่านจุดนี้เพื่อที่จะสามารถไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อที่ทำให้เราเติบโตขึ้นนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเราที่เราไม่ว่าเราจะเผชิญสิ่งไหน ไม่ว่าเราจะเผชิญอะไรก็ตาม เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในพระเจ้า ความเชื่อที่เรามีเคยได้รับมาเนี่ยให้เราที่จะรักษานี้แล้วก็ ทำให้ความเชื่อของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เมื่อเรามีความเชื่อมั่นคงในพระเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับ พระเจ้า สันติสุขของพระเจ้าก็จะมีในชีวิตของเราเหมือนที่อาจารย์เปาโลแม้อาจารย์เปาโลจะเจอความทุกข์ยากอาจารย์เปาโลยังคงขอบคุณพระเจ้าได้และหนุนใจพี่น้อง ให้กับคริสตจักรหลายๆที่ได้ด้วยเหมือนกัน ตัวอย่างในขณะที่อาจารย์เปาโลติดคุกอยู่อาจารย์เปาโลเขียนจดหมาย4ฉบับหนุนใจให้กับ พี่น้อง โคโลสีเอเฟซัสฟิลิปปีฟิลิโมน อย่างนี้ค่ะที่เป็นตัวอย่างให้กับเราได้เรียนรู้อาจารย์เปาโล ยินดีที่จะ เลียนแบบพระเยซู เพื่อที่จะสำแดง ให้ผู้อื่นเห็นว่าพระเยซูพระเจ้าเนี่ยมีลักษณะชีวิตแบบไหน อาจารย์เปาโลกล้าพูดด้วยเต็ม ด้วยปากของท่านเองว่า เลียนแบบข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเลียนแบบพระเยซูคริสต์ ได้เห็นถึงมีความตั้งใจและที่อาจารย์เปาโลก็ยินดีที่จะ มีชีวิตที่เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ สิ่งนี้เราสามารถเลียนแบบเรียนรู้ได้นะคะ เราเรียนรู้ที่จะ มีวิธีคิดและวิธีการจัดการผ่านพระคัมภีร์นะคะว่า อาจารย์เปาโลเนี่ยจัดการอย่างไร อาจารย์เปาโลมีวิธีการประกาศอย่างไร อย่างนี้ค่ะ และวันนี้อย่าลืมเชิญชวน เพื่อนของเรานะคะที่จะมางานคริสต์มาสใน 1 ทุ่มคืนนี้ ขอพระเจ้าที่จะนำ พี่น้องทุกๆคนที่จะมีความกล้าหาญที่มาจากพระเจ้าและก็มีศิลปะในการเชิญชวนพี่น้องเพื่อนของเราด้วยเหมือนกัน ขอพระเจ้าที่จะนำ ทำงานในจิตใจของคนที่ ถูกเชิญชวนที่ มีหัวใจที่อยากจะรู้จัก และอยากจะมาร่วมกิจกรรมที่คริสตจักร และก็รวมถึง พี่น้องที่เราเคยประกาศและก็ที่เราเชิญชวนทุกๆคน ที่จะมีความยินดีที่อยากจะมาร่วมด้วยเหมือนกัน และก็พี่น้อง ที่ดอยวาว ในวันที่17ที่ ทีมคริสตจักรแม่สายได้ไปแจกใบปลิวขอพระเจ้าที่จะนำ และทำงานในจิตใจของพี่น้องทุกคนที่เข้ามาร่วมที่ได้รับ ความรักและได้รับความอบอุ่นที่มาจากพระเจ้า และ ที่สำคัญที่พี่น้องอยากจะเรียนรู้และรู้จักพระองค์มากขึ้น ขอพระเจ้าที่จะนำในตรงนี้เราเป็นคนที่เชิญชวนเราเป็นคนที่ดูแลรดน้ำแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ กระทำให้เติบโต ขอพระเจ้าที่จะนำใน ตรงนี้นะคะ และก็ขอบคุณพระเจ้าตลอดปีนี้ที่พระเจ้านำชีวิตของเรามาจนถึงวันนี้ ขอบคุณสำหรับ ปัญหาที่ชาวแม่สายที่เผชิญก็คือภัยน้ำท่วม ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงทำให้ผ่านไปได้ ได้เห็นถึงความรักของ พี่น้องคริสตจักรแม่สาย แล้วก็คริสตจักรแม่สายที่ยินดีช่วยสมาชิก แล้วก็รวมถึง องค์กรต่างๆที่ยินดีช่วยนะคะ ผ่าน คนกลุ่มนี้เราได้เห็นถึงพระเจ้าส่งคนกลุ่มนี้มาช่วยซึ่งกันและกัน ขอบคุณพระองค์ที่เราผ่านไปได้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตครอบครัวของเราทุกๆคนที่มาจนถึงวันนี้ ขอบคุณสำหรับสุขภาพร่างกายที่ดีที่พระเจ้าประทานให้ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เจ็บป่วย พระเจ้าก็มีแผนการรักษาผ่านคุณหมอที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพร มากมายที่ ให้กับแต่ละครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานและบางครอบครัวก็ได้รับประสบความสำเร็จในด้านของการศึกษาที่พระเจ้าประทานให้ มีการศึกษาที่ จบอีกระดับหนึ่ง เพื่อที่จะสามารถไปต่ออีกระดับหนึ่งได้ ขอบคุณสำหรับการทรงนำของพระเจ้าตลอดปีนี้ เมื่อเรามีพระพรที่เราได้เป็นพระพรในครอบครัวแล้วนะคะ ในคืนวันที่ 31 สามารถมาเป็น พยานเป็นพระพรที่คริสตจักรได้นะคะ เพื่อที่เราเองก็จะเรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้า ซึ่งกันและกัน และก็เป็นพยานซึ่งกันและกัน อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความรักและพระคุณของพระองค์ที่มีในชีวิตของเราทุกคน ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำตลอดปี 2024 มาจนถึงวันนี้ ขอบคุณพระองค์ที่เราเองก็ได้มีประสบการณ์กับพระเจ้า มีทั้งประสบการณ์ร่วมกัน และก็มีประสบการณ์ส่วนตัว และขอพระเจ้าที่จะนำที่เรามีความกล้าหาญที่มาจากพระเจ้าที่เราเรียนรู้ ที่จะ เรียบเรียงคำพยานของเรา และที่จะมาเป็นพยานในคืนวันที่ 31 เพื่อที่จะสามารถเป็นพระพรให้กับพี่น้องในคริสตจักรได้ด้วยเช่นกัน อธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ ไม่ว่าเราจะเผชิญสิ่งใด เรามีกำลังที่มาจากพระองค์ ที่เราจะสามารถขอบคุณพระองค์ได้ อธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน